สามนักษัตรที่มีเกณฑ์จะได้บ้านครับ ได้บ้านไม่ได้มีคนปีนบ้านแบบนี้นะ ได้บ้านจริงๆนะครับ บอกเลยว่าได้ของใหญ่มาไปดูกันวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบครับ เริ่มกันที่นักษัตรแรกนะครับนั่นก็คือนักษัตรปีขานครับ ปีขานจะมีโอกาสได้ยิ่งใหญ่ในปีนี้นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าฝ่าอุปสรรคแน่นอน แต่การฝ่าอุปสรรคนี้จะนำพามาสู่โชคใหญ่เงินก้อนโต และรวมถึงของใหญ่อย่างเช่นบ้าน หรือรถก็ได้นะ อันนี้มีเกณฑ์ได้ด้วยเช่นกัน นักษัตรต่อมาคือนักษัตรอะไร นักษัตรปีระกาครับ ปีระกาจะมีโอกาสใหญ่จากโชคไม่พอนะครับ แต่ได้จากการงานเนี่ยแหละ ที่มีเกณฑ์จะได้ของใหญ่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปีระกาไม่ต้องเฉานะ ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นทุนตั้งใจเลยคุณจะได้ นักษัตรที่สามนะครับ นั่นก็คือนักษัตรปีวอกครับ ปีวอกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีมากในปีนี้และมีโอกาสเติบโต แต่คุณก็ต้องพยายามนะ เพราะคุณทำสิ่งเก่าจะไม่ก่อเกิดให้ร่ำรวย การทำสิ่งใหม่จะทำให้รวยขึ้น นี่คือสามนักษัตรที่มีเกณฑ์จะร่ำรวย มีเกณฑ์ได้บ้านใหญ่ ได้ของใหญ่ได้ทรัพย์สิน คุณล่ะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นเขาบอกว่าฉันจะเอาบ้าน แล้วเจอกันกับอาจารย์แบงค์เกียรติดวงครับ